ป้าก็ เต็มใจที่จะทำอาหาร ดูแลธาตุขันธ์ของทุกคนที่มาประพฤติปฏิบัติดี อย่างน้อยจิตที่เรามาณที่นี้ก็เป็นจิตของความเป็นมนุษย์สเทโว มนุษย์ที่มีจิตของเป็นผู้ให้ มีภูมิจิตภูมิธรรมที่เป็นเทวดาที่ควรค่าแก่การ ยินดีกับการทำความดี เพราะฉะนั้นป้ามีส่วนร่วมส่งเสริมทุกๆคนให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็มีสติสมาธิปัญญา เท่ากับว่าป้าได้เติมเลือดเนื้อเอ็นกระดูกเข้าไปในธาตุขันธ์ของทุกๆคนนะ เพราะฉะนั้นอยากได้ให้ทุกคนเนี่ยปรารถนาให้ทุกคนได้ความรู้ นะ เอาไปพัฒนาทั้งจิต และก็กายใจออกไปต่อสู้กับสังคมภายนอก ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง เกิดสติสมาธิปัญญาที่ไม่ท้อแท้ ให้กำลังใจต่อตัวเองเหมือนที่พระอาจารย์ แนะนำว่าเราต้องใกล้ชิดกับตัวเอง อยู่กับตัวเองด้วยการอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ไม่มี ความโกรธความเกลียดหรือว่าสภาวะอารมณ์ใดๆก็ตาม มันจะดับไปเหมือนเข็มวินาทีเข็มนาฬิกานะคะ เวลาเราจะฝึกการอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เรานึกถึงเข็มวินาที ติ๊กดับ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  เพราะฉะนั้นจะไม่มีทั้งสุขและมีทั้งทุกข์ให้เราได้ติดใจและห่วงหาอาวรณ์ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน เวลาเราโกรธหรือเป็นอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว เราก็อยู่กับปัจจุบันด้วยการไม่เก็บเอาอดีตและอนาคตมาเป็นนิวรธรรม หมายถึงนิวรธรรมคืออุปสรรค ขวางกั้นให้เกิดสติปัญญา เพื่อคำตอบของอนาคตของทุกๆคน เราฝึกไปฝึกไป ทุกคนทำได้ ป้าตาก็ผ่านการฝึกอย่างนี้มา จากที่ทำไม่เป็น ก็ทำได้ ทุกวันนี้ เราการที่เราฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย มันทำให้เราเกิดปัญญาไม่อาลัยอาวรณ์ในอดีต และอนาคต เราก็จะอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคือเหตุและปัจจัยของอนาคตที่ดี นะ ป้าตาอยากให้ทุกคนฝึก ไม่ต้องท้อแท้ ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้น เมื่อเรามีภูมิจิตภูมิธรรมที่เข้มแข็ง และก่อนที่ภูมิจิตภูมิธรรมจะเข้มแข็ง ป้าตาก็อยากให้ทุกคน รักษาศีลให้ได้ ห้าข้อ นะ พยายามมีสติ สมาธิและปัญญาในการฝึกรักษาศีลสมกับที่เราเป็นชาวพุทธ เราจะไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม เราจะไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองและสังคมรอบๆข้างในครอบครัว ความอบอุ่นและความพอเพียงจะเกิดขึ้น ถ้าพวกเรารู้จักบริหารจัดการชีวิตด้วยการรักษาศีลห้านะป้าอยากป้าตาอยากให้สิ่งเหล่านี้เป็น เป็นการบ้าน ให้พวกเราทุกๆคน ได้ฝึกฝนและหมั่นเพียร ที่จะกระทำ ในสิ่งที่เราชาวพุทธควรจะเก็บสมบัตินี้ให้เป็นสมบัติของเราคือศีลห้าข้อ แล้วศีลห้าข้อนี้ จะดูแลและรักษาเราและบุคคลรอบๆข้าง เราจะเป็นที่รัก และที่เคารพรักของทุกๆคนรอบๆข้างและเป็นครูที่โลกต้องการในขณะที่สังคมวุ่นวาย รักษาศีลก็ไม่ได้ ใครก็ทำได้ยากทุกคนก็อ้างว่าเวลาไม่มี เราทุกคนมีลมหายใจทุกขณะจิตตราบใดที่เรามีลมหายใจ เราก็แก้ไขตัวเราเองไปทุกๆขณะจิตอดีตไม่มีความเป็นอัตตาตัวตนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคำนึงอดีตที่ผ่านมาแล้วดีไม่ดี ไม่เป็นไร แก้ไขใหม่ ผิดแล้ว เริ่มต้นใหม่ผิดแล้วเริ่มต้นใหม่อันนี้คือการปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปอะไรกับสิ่งที่ผิดพลาดมาแล้ว สิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาตัวตน นะเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ อยู่เรื่อยๆผิดแล้วเริ่มใหม่ผิดแล้วเริ่มใหม่อย่าไปคิดอะไรอาวรณ์อุ้ยเราเราเรามีเราเพราะถ้าเราไปคำนึงว่า เราแก้ไขไม่ได้เราผิดอีกแล้วเราอันนี้อีกแล้วเราทุกข์เนี่ยเราติดใจพึงใจมันมีเราเพราะฉะนั้นการที่ฝึกอยู่กับปัจจุบันมันไม่มีเรา ไม่มีใคร มีแต่ลมหายใจแล้วจะพาให้เราเกิดสติสมาธิปัญญา ถึงเวลาแล้วทุกคนจะรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันนั้นน่ะ มันมหัศจรรย์ยังไงเหมือนที่ป้าตาเคยเจอมา จากที่ป้าตาไม่ศรัทธาเริ่มต้นก็คือใส่บาตรกฐิน คิดว่าชาวพุทธมีหน้าที่แค่นี้แต่พอพอป้าตาได้ฝึกแล้วเนี่ยความมหัศจรรย์เกิดขึ้นความปิติทางใจเกิดขึ้นขนลุกซาบซ่านแล้วเราก็คิดว่าอะไรมันทำไมพุทธศาสนาถึงทำให้เราได้มีความสุข แบบมหัศจรรย์ขนาดนี้ไม่เหมือนกับเราได้สิ่งของอะไรถูกใจมีค่าถูกใจ แล้วเราก็เบื่อ แต่ความสุขใจปิติใจที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมนี้ ไม่มีความจางหายไปจากหัวใจ เราจะจดจำ แล้วเราก็ตั้งใจที่จะศึกษาต่อไปอีกต่อไปอีกทำให้เราได้เกิดกำลังใจที่เราอยากจะเรียนรู้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะ จริงไหม พิสูจน์ได้ไหม ควรค่าแก่การที่ทุกคนจะต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เพราะป้าพิสูจน์มาแล้ว สามสิบ สามสิบ ปี ป้าเห็นความมหัศจรรย์ในสิ่งที่พระพุทธเจ้ามอบให้ ถ้าเราใส่ใจโดยแยบคาย หรือภาษาธรรมเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ถ้าเราใส่ใจโดยแยบคาย เหมือนเราเรียนหนังสือ จากชั้นเตรียมอนุบาลจนถึงมหาลัยกี่ปี เรายังผ่านกันมาได้ เพียงแค่เนี้ยมาเกือบครึ่งชีวิตแล้ว ทำไมเราจะผ่านไปไม่ได้ เราจะต้องเป็นบุคคลที่โตไม่ใช่โตหรือแก่ด้วยสังขารและร่างกาย แต่จิตใจเราจะต้องมีคุณภาพ จะต้องเป็นผู้ใหญ่ จะต้องเป็นมนุษยธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าอยากให้ทุกคนพัฒนาจิต ความที่เราได้ฝึกพัฒนาจิตเราจะเห็นว่าภูมิจิตภูมิธรรมเราเนี่ย เราไม่ได้โตแต่ร่างกาย เราไม่ได้แก่แต่แค่ร่างกาย แต่จิตใจเราจะเข้มแข็ง แม้ร่างกายเราจะอ่อนแอ แต่ใจเราเข้มแข็ง พระพุทธเจ้าสอนตรงนี้ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้เราฝึกจิต แม้ยามจิตที่มันจะออกจากร่าง เราก็ยังเข้มแข็งอยู่ ด้วยการฝึกจิตนะคะ ป้าตาก็อยากจะมอบสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ทุกๆคนได้มาฝึกเมื่อเราได้มีโอกาสมาเจอกันพบกัน ก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้พวกเราได้นำไปใช้ไปลองฝึกตัวเองนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนได้โชคดีแล้วก็ประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วในกุศลจิตกุศลเจตนาที่ดี ช่วยส่งเสริมให้ทุกคนมีสติสมาธิและปัญญาที่จะฝึกฝนตัวเองให้มุ่งมั่นต่อการทำคุณงามความดีด้วยการเก็บรายละเอียดทุกอย่างที่เป็นการทำความดี เพื่อเป็นการสั่งสมบุญสมบัติเอาไว้ให้ตัวเองจะได้มีพลังนะคะ เป็นพลังสั่งสมให้เราได้เข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นค่ะ สาธุอนุโมทนากับทุกๆคนนะ
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ